ต้นกล้าเล็กๆแห่งของขวัญจะกลายเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ค่ะเมื่อคุณรู้จักซาบซึ้งขอบคุณเจอเงินหนึ่งบาทคุณยังต้องโคตรซาบซึ้งใจเลยว่าคุณคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน คุณจะใช้รหัสสวรรค์ต่อได้เมื่อคุณซาบซึ้งก่อน คีย์สำคัญคือความซาบซึ้งขอบคุณ คีย์สำคัญคือการซาบซึ้งขอบคุณเมื่อได้มาแม้เพียงเล็กน้อยค่ะของขวัญเล็กๆจะกลายเป็นของขวัญใหญ่ๆเมื่อคุณรดน้ำพรวนดินด้วยความซาบซึ้งขอบคุณในทุกๆวันใน every day and every time ค่ะตลอดเวลาค่ะเดี๋ยวจะบอกรหัสสวรรค์ต่อแต่คุณต้องซาบซึ้ง ดีใจค่ะนะซาบซึ้งขอบคุณดีใจหลังจากซาบซึ้งขอบคุณดีใจสิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะตื่นเต้นเฉลิมฉลองต่อค่ะคุณจะใช้รหัสสวรรค์ไม่ได้ค่ะถ้าคุณ ได้แล้ว พอแล้วเนาะหรือปลงสังขาร มันขาดพลังงานมันขาดเชื้อเพลิงค่ะคุณต้อง ระริกระลีด้วยระริกระลีเบิกบานด้วย เมื่อคุณระริกระลีเบิกบานคือการกระตุ้นค่ะ กระตุ้นเชื้อเพลิงค่ะคุณกำลังรดน้ำพรวนดินของขวัญหรือสิ่งต่างๆสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณตื่นเต้นตื่นเต้นเบิกตื่นเต้นเบิกบานค่ะคือการชาร์จพลังงานมาเร็วครูสอนจากสิ่งที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงครูคือตำนานที่ยังไม่ตายครูคือคนที่ประสบความสำเร็จเร็วที่สุดในโลกเพราะครูเองจากโคตรจนติดลบสิบล้านค่ะเจ็ดเดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านค่ะไม่มีใครช่วยเลย มีกฎจักรวาลอย่างเดียวที่สนับสนุนครูคุณต้องเบิกบานดีใจเฉลิมฉลองมันคือคีย์ที่คุณจะใช้รหัสสวรรค์ได้ ครูกำลังให้คีย์ต่อแล้วนะรหัสสวรรค์นะคะอันนี้สำคัญแล้วนะคะรหัสสวรรค์นี้คุณจะต้องให้คำสั่งด้านดีกับเขาเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณต้องการรหัสสวรรค์คุณต้องป้อนคำสั่งทันทีเช่นคุณเจอที่จอดรถหนึ่งหนึ่งที่ที่ปกติไปคุณไม่เคยได้ที่จอดรถเลยแต่เมื่อคุณนะคะได้รู้จักคุณครูสิตามันง่ายไปหมดแค่คุณคิดมันก็ได้แล้วคุณต้องรู้สึกทันทีเลยค่ะซาบซึ้งขอบคุณเบิกบานตื่นเต้นเสร็จแล้วคุณก็ต้องใช้คีย์ต่อพอคุณกำลังถอยจอดรถคุณโปรแกรมต่อทันทีโอ้โหขนาดที่จอดรถยังเสกได้คอยดูนะเดี๋ยวจะมีของขวัญชิ้นใหญ่เกิดขึ้นกับฉันแน่นอน คอยดูนะเดี๋ยวจะมีทีมงานมากมายเข้ามาหาฉันเป็นร้อยเป็นพันคนเดี๋ยวคอยดูนะแสดงว่าเดือนเนี้ยฉันจะได้บ้านแน่นอนอะไรก็ตามที่คุณสั่ง อย่าลืมนะคะก่อนจะสั่งต้องซาบซึ้งขอบคุณต้องเบิกบานตื่นเต้นแล้วจึงออเดอร์ ใช้รหัสสวรรค์ต้องจูนอารมณ์ให้เป็นอารมณ์เทพอารมณ์เทพจะดึงดูดง่ายนะคะแต่สิ่งที่เราจะโปรแกรมในการสั่งออเดอร์นั้นอารมณ์เราต้องสปื๊ดสปาร์เร็วเบิกบานตื่นเต้นกระตู้หู รู้เลยไอ้นะมึงอย่างนี้ นึกออกปะ คุณออเดอร์ไปค่ะ จักรวาลทำงานตลอดเรื่องอะไรก็ได้ค่ะและพอคุณเจอเหรียญหนึ่งบาทอีกโอ้ยสุดยอดฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินตายแล้วตายแล้วตายแล้วแสดงว่าภายในเดือนนี้ฉันจะได้เงินเก็บสิบล้านบาท เห็นไหมคุณไปต่อค่ะขอบคุณนะคะจักรวาลที่รักเมื่อคุณโปรแกรมเสร็จเมื่อคุณออเดอร์เสร็จให้คุณขอบคุณเหมือนคุณได้รับมาแล้วค่ะนี่คือคีย์ปิดค่ะ เมื่อคุณ ขอบคุณเสร็จค่ะ ให้คุณปิดด้วยกันขอบคุณเหมือนได้รับมาแล้วค่ะ ขอบคุณเหมือนได้รับมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วคุณไปใช้รหัสจักรวาลต่อค่ะ เฮ้ย เดือนนี้ถ้าฉันจะได้สิบล้านจริงขอให้ฉันเจอหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้าฉันจะมีสิบล้านจริงขอให้เจอหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็เลขแปดเก้านึกออกว่าใช้เชื่อมกันนะ รหัสจักรวาลกับรหัสสวรรค์ใช้ด้วยกัน คุณสิตาทำแบบนี้ในการสั่งออเดอร์ธุรกิจปังๆเฮงๆ คุณสิตาทำอย่างนี้ธุรกิจเจริญเฮงๆปังๆค่ะ ขยายไปร้อยห้าสิบร้อยหกสิบประเทศแปลว่าหนูสั่งออเดอร์ได้ตลอดเลยใช่ไหมคะค่ะ เดือนวันตายค่ะ แต่คุณต้องอยู่ในคลื่นที่ครูบอกไง คุณต้องทำวิถีแบบที่ครูบอก สอนไทยเป็นไทยเข้าใจง่ายที่สุดในโลกก็ครูสิตานี่แหละ คุณอยากให้ตัวคุณกับจักรวาลเป็นเนื้อเดียวกัน คุณนั่งสมาธิเสร็จคุณต้องเบิกบานในตอนเช้า ถ้าก่อนนอนไม่ต้องลุกขึ้นมาเต้นแล้วนั่งสมาธิเสร็จ ขอบคุณนะจักรวาล ฉันได้รับของขวัญจากจักรวาลทุกชิ้นด้วยความซาบซึ้งใจ ฉันและจักรวาลเป็นเนื้อเดียวกัน รักรักรักจักรวาลที่สุดเลย รักนะ จิตใต้สำนึกของฉันรักนะ ตัวฉันเองขอบคุณมากนะ ที่เธอมีพลังมากมายเหลือเฟืออะไรก็พูดไป คุณจะใช้ทั้งรหัสจักรวาลและรหัสสวรรค์ไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำร้ายตัวเอง